โอเค นะ เราจะมอง Memory Card หรือ Hard Disk หรือ Solid State Drive นะครับ ให้เป็นแถบ ข้อมูลแบบนี้ แถบยาวๆแบบนี้ นะครับ และเราจะทำการ แบ่ง partition โอเคไหม นั้น partition สีเขียว ก็จะตรงกับ ชื่อนี้ก็คือ dev slash dev ก็คือ root dev slash mmc blk ศูนย์ p หนึ่ง โอเคนะ partition ถัดมา ก็คือตัวนี้ นะครับ ชื่อว่า mmc blk ศูนย์ p สอง เห็นไหม P ก็คือ partition partition ที่หนึ่ง partition ที่สอง นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัวนี้ เป็น partition ที่สามที่ยังทำไม ที่ยังไม่ได้ assign ให้กับใคร นะครับ ยังไม่ได้ allocate ให้กับใครเลย นะครับ เราก็จะเห็นว่าในคอลัมน์ คอลัมน์นี้ชื่อว่าคอลัมน์ File System นะครับ คอลัมน์ File System นี้ก็จะ บ่งบอกถึง format พวกคุณได้ยินคำนี้ไหม format หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะ เกิดมาไม่เคยได้ยินคำว่า format นะครับ ไม่เป็นไร ก็คือใน ในแฟลชไดรฟ์ที่พวกคุณใช้เนี่ย มันจะใช้งานได้ นะ มันก็ต้องถูก format นะครับ ในแฟลชไดรฟ์ที่พวกเราใช้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น แฟลชสามสิบสอง โอเคไหมจ๊ะ เป็น แฟลชสามสิบสอง ส่วน format ของ File System ตัวกลาง ชื่อว่า อี เอ็กซ์ ที สี่ ซึ่งเป็นของใคร ซึ่งเป็นของ Raspberry Pi โอ เอส นะครับ นี่คือ format ที่ Raspberry Pi โอ เอส ใช้ นะครับ ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก Unix File System ซึ่งเรากำลังจะเรียนใน วันนี้ Unix File System นะครับ บังเอิญว่า Raspberry Pi คือ Linux นึกออกไหม Raspberry Pi คือ Linux เขาก็เลยเอา คอนเซปต์ของ Unix มาใช้ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จาก ext เวอร์ชันหนึ่งกลายเป็นเวอร์ชันสองกลายเป็นเวอร์ชันสามจนปัจจุบันนี้คือเวอร์ชันสี่นะแล้วก็กำลังจะพัฒนาต่อ โอเคไหมจ๊ะ อ่า นะ พอจะเห็นภาพไหมว่าใน Memory Card นะครับ มันจะถูกแบ่งออกเป็นแบบนี้นะ ซึ่งในคอลัมน์นี้ นี่นะ คอลัมน์ที่ชื่อว่า mount point M O U N T mount ที่แปลว่า ยึด ยึด มันไปยึดอยู่กับใคร ใน partition หลักของเรามัน มันคือตัวนี้ คือใครครับ slash อันเดียวเนี่ยคือใคร root ดีมาก มันก็คือตัวนี้ นี่ เห็นไหมและตัวสีเขียว มันไปยึดอยู่กับ Directory ชื่อว่า boot นะครับ boot ก็คือ slash boot มันก็คือรูปไหน มันคือตำแหน่งไหนในรูป นี่ โอเคไหมมันคือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น จากแถบข้อมูลที่มันยาวมากๆ ตอนนี้เรามองมันใหม่เป็น เป็นอะไรครับ เป็นต้นไม้ เป็น directory tree โอเคไหมเป็น directory tree ละ ซึ่ง directory tree เนี่ยมันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับ user ละ โปรแกรมเมอร์ก็เข้าใจ directory tree ได้ง่ายขึ้น แต่เราไปได้ไกลกว่าโปรแกรมเมอร์ เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะเราเก่งกว่าโปรแกรมเมอร์เราเห็น directory tree ปั๊บโอ้ยนี่มันอ่อนว่ะ จริงๆแล้วมันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือแถบข้อมูลยาวๆ โอเคไหมมันคือแถบข้อมูลยาวๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนข้างในว่า ในเนี้ยมันแบ่งเป็นอะไรอีก อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนลึกเข้าไปในนี้ เนี่ย ผมซูมจนสุดแล้วเนี่ย นะ ซูมเข้าไป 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 เราจะเห็นเป็น นะคำว่า พวกคุณทำแลบแล้วชื่อว่า inode นะครับ เพราะ inode คือหัวใจของ File System นะครับ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า concept ของ inode โอเคไหมบังเอิญเมื่อเช้าผมคุยกับอาจารย์ วัจนพงศ์ซึ่งสอนวิชา โอ เอส ในเทอมหน้า อาจารย์เขาบอกว่า โอ้ ผมพูดถึงเรื่อง File System ผมพูดถึงเรื่องนี้ ดีแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้พูด เพราะสอนไม่ทัน นั้นคุณก็จะได้เรียนเรื่อง File System เรื่องของ inode ในวิชานี้ โอเคไหมอ่า พร้อมไหมครับ พร้อมนะ อันนี้ยังบันทึกคลิปอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดด้วยการเปิด เปิดอะไรเอ่ย เปิด เข้าไปใน SD card ที่ผมเสียบเข้าไป ที่ผมยืมมาจากเพื่อนๆ เห็นคำว่า boot เอฟ เอส ไหม ยังไม่เห็นใช่ไหมนี่อยู่ทางซ้าย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอปตัวหนึ่งก่อน ชื่อว่า disk disk ก็จะเห็นในเครื่องผมมีสอง มีสอง disk ก็คือห้าร้อยสิบสองกิก ก็คือตัว solid state ที่อยู่ในเครื่อง กับตัวนี้ก็คือตัว SD สิบสอง เอ้ย สิบหก กิกะไบต์ ก็คือที่ผมเสียบเข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะเห็นเป็นกี่ partition หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมอ่า partition ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ดูนะ ชื่อว่าอะไรครับ มองเห็นไหม อี เอ็กซ์ ที สี่ นะ เป็น File System Format อี เอ็กซ์ ที สี่ ตัวนี้ก็คือตัว root ที่ผมบอก กับอีกตัวหนึ่ง คือตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะขยับไปตรงนี้ เห็นไหมว่ามันคืออะไร มันคือ แฟต สามสิบสอง นะครับ มันชื่อว่า boot เอฟ เอส โอเคไหม มันชื่อว่า boot เอฟ เอส ส่วนเจ้าตัวทางขวาชื่อว่า root เอฟ เอส นะครับ มันก็จะตรงกับนี่ไง boot เอฟ เอส root เอฟ เอส นะครับ โอเคไหม พอจะสอดคล้องกับที่เราอธิบายเมื่อตะกี้ไหม ว่าให้เรามองเป็นแถบข้อมูลยาวๆ แล้วเราก็แบ่งมันเป็น partition โอเคนะ แต่เจ้าตัวนี้ มันเป็น free space นะ มันยังไม่ทำไม ถ้าใครอ่านเห็นก็คือมันยังไม่ allocate เลย นะครับ มันยัง unallocated แต่มันเป็นขนาดที่ทำไม สี่จุดสอง เมกะไบต์ จิ๊บจิ๊บโยนทิ้งได้ ไม่ต้องใช้ นึกออกไหมเพราะมันเป็นเศษ มันคือเศษที่ ที่เขาไม่ใช้ นะครับ โอเคนะ พอจะเชื่อมโยงกันได้ไหมครับ นะคราวนี้เราลงไปดูในรายละเอียดของ boot เอฟ เอส คุณก็จะเห็นอะไรครับ เนี่ยไฟล์ทั้งหลาย นะหนึ่งในนั้นที่สำคัญก็คือ kernel จุด img นะครับ ตรงนี้ก็คือตัว kernel จริงๆนะที่จะขึ้นมาทำงาน นะ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังบันทึกคลิปอยู่ ไม่จับ โอเคนะ อ่ะคราวนี้พอเราเปิดไปใน root เอฟ เอส เราจะเห็นชื่อ home เห็นไหมครับ pi เห็นไหม เห็นอะไรอีก เอ เอส เอ็ม นี่เห็นไหม ที่พวกคุณใช้งานจริงใช่ไหมที่ทำตามที่ผมบอกในเอกสาร lab ใช่ไหม อ่า แล้วก็ lab ต่างๆรวมถึง lab สิบสอง เห็นไหมครับ นะ เพราะฉะนั้น ผมถามว่า เนี่ยตัว stat เอ เอส เอ็ม เนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ย อะไรทั้งหลายเหล่านี้นะครับ พอจะเชื่อมโยงกันได้ไหมว่าที่เราเรียนมาในทฤษฎีกับในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ นะครับและที่สำคัญก็คือพวกคุณเคยเอา เอ เอส ดี card นี้ไปเปิดใน Windows ไหม ทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ทำ เพราะพวกคุณไม่ให้ราคาวิชานี้ไง <laughs> ล้อเล่นนะเพราะพวกคุณไม่รู้ไงว่า ข้างในมันมีแบบนี้ นะเดี๋ยวลองเอาไปเปิดใน Windows ดูนะ ว่า Windows มันเห็น root เอฟ เอส เป็นเหมือนที่ผมเห็นไหม แต่ผมบอกคุณได้เลยว่ามันเห็นไม่เป็นแบบนี้เพราะมันรู้จัก อี เอ็กซ์ ที สี่ ไหม ไม่รู้จักแต่ทำไมเครื่องผมรู้จัก ก็เครื่องผมเป็น Linux ไง ผมใช้ Linux มันก็ต้องรู้จัก partition ที่ format ด้วย อี เอ็กซ์ ที สี่ เข้าใจไหมครับที่ผมถึงเห็นแบบนี้ได้ ถ้าคุณเอา เอ เอส ดี card อันนี้ไปเสียบใน Windows มันก็จะเห็นแค่ boot เอฟ เอส เพราะ boot เอฟ เอส format ด้วยอะไร Format ด้วย e เอ่อ FAT สามสิบสอง Windows รู้จัก FAT สามสิบสองไหม รู้จักเพราะอะไร เพราะมันเป็น format ยอดนิยมใน Flash Drive ทั้งหลาย ใน ยู เอส บี Drive ทั้งหลาย เข้าใจยังครับ นี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้นะไม่ว่าจะเป็นในวิชานี้หรือในวิชา โอ เอส ก็ตาม โอเคนะอ่ะหยุดบันทึกก่อน